ถามว่าเขามาบอกชื่อ
ชื่ออะไรน้อง
นุชจารีคุณสิริ
นุชจารี
แล้วไอ้คู่เมื่อกี้อยู่ไหน โอ้ ซื้อมาแล้วเหมือนจะป่ะ อันนี้มันต้องใส่จาน
อันนี้
เที่ยวเนี่ย ไปนี่ได้บ่ เดี๋ยวมันจะเหลือพวกที่ว่า
มะเขือเทศกัน
ก็ตามเรือ นะครับ เจ้าภาพได้รับเกียรติจาก พลโทอุทัยชัยชนะนะครับ ให้เกียรติเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ครับขณะนี้ประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับประนมมือ ครับกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
ครับพร้อมแล้วนะครับเราจะได้บูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีลนะครับ อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับต่อไปสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยจามา ทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยจามา ตาติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
ยาตารังธัมมานังอาราปากเทสี คาถาอันนี้พระพุทธเจ้าตนปราบเงาติโลกาปาโลกซึ่งปามผู้หนึ่งอันอยู่ในเมืองสาวัตถี ผู้มีข้าวของสัมปันติมากหลายพามผู้นี้ก็มีลูกใจผู้หนึ่งเป็นที่ฮักจำเริญใจยิ่งนักทุกขาบ่น้อยเหตุนางโลกน้อยตนตายจึงกะตำทรงสการนำไปเผาเสียในป่าจา แล้วหาเสื้อผ้าขัวใบตั้งเสียสัตว์ไปไว้ในมณฑปอันตนแปลงไว้นั่นแล้ว ก็แต่งใจยังข้าขัวผู้หนึ่งอยู่ฮักษาและส่งเขานำอาหารตั้งเขาแหลงเขาง่าย ยังมีในวันหนึ่งนั้นฝนก็มาตกน้ำก็มานองมากนักใจตาสีคนใจผู้นั้น ก็บ่อาจจะข้ามน้ำไปได้ก็ลวดยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำในขณะยามนั้น ได้รับเอาข้าวบิณฑบาตแล้วก็กระทำอนุโมทนาต่อส่วนบุญนั้นนั้นด้วยใจยินดีก็มีนั่นแหละ ตัสมิงคะเนในขณะยามนั้นข้าวน้ำโภชนาอาหารที่ก็บังเกิดแก่โลกใจท่านพามเป็นมากนักหนา ลัตติยาในกลางคืนมาหลอดแล้วมันก็ไปสำแดงนิมิตปันแก่พ่อตนว่าดูลาพ่อเอ๋ย ปวนนาทีวาเสในวันลุนลงเจ้าพามก็หามายังข้าใจผู้นั้นแล้วก็มาถามว่าดูลาข้าใจ กูเมืองอุปตาคักสาลูกกูอยู่ในป่าจามีกะว่ามึงบ่ไปส่งเขาลูกกูกลางคืนนี้ กูฝันหันว่าลูกกูได้กินข้าวแต่ขับบันว่าเต้าอันเมื่อนั้นข้าใจก็บอกว่าดูลาท่านพาม ลูกแห่งท่านตายไปได้ประมาณปีหนึ่งข้าก็ได้ส่งข้าวน้ำอาหารอยู่บอกขาดสักวันแต่ว่าในวันวานี้ ไปหายังลูกท่านพามก็มีนั่นแหละโสปมโนส่วนว่าพามก็มาคณิงใจว่าโอ้ยนอ เขาอันกูเอาไปส่งหัวลูกใจนั้นในประมาณปีหนึ่งก็เป็นอันเปล่าเสียเดาใดแต่นอควรกูไปตามพระพุทธเจ้าดูก่อนเตอ ข้าแด่สัพพัญโญพระพุทธเจ้าดังว่าบุคคลาผู้หนึ่งมีพี่น้องลูกหลานผัวเมียตนก็ดีได้ตายไปดังอัน เขาอันอยู่ไปหลังยังหากผู้ที่ตายไปก็มาแปลงมนดอกไว้แล้วก็มาส่งเขาให้กินทุกวันผู้ที่ตายไปนาน จากได้กินหรือว่าบ่ได้กินนั่นแกสัตตาอันว่าสัพพัญโญพระพุทธเจ้าก็กล่าวแก่ท่านพราหมณ์ว่าดูลาท่านพราหมณ์แม่นจากอุปถากนั้นในปีหนึ่งก็ดีก็บ่เป็นกุณแก่ตนและเขาดังอันก็เปิงนี้ก็ทำบุญเจ้าเก่าดังอันแล้วก็มีใจจมชื่นยินดีมากนักก็ไหวพระพุทธเจ้าแล้วดีขึ้นไปสู่เรือนแห่งตนก็มีนั่นแหละปุณณาทิวเสในวันลุนลุงเจ้าพามก็ถือยังข้าวตอกดอกไม้ของหอมไปนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ไปสู่เรือนแห่งตนแล้วตันข้าวน้ำโภชนาอาหารต่างๆตั้งปะปอนตอนจันแลอาสนะกีฬนะปัจจัยตั้งหลายเกิดที่จันฟ้าเลิศสวรรค์วิมานคำอันสูงในสิบสองโยจนาในสวรรค์จันฟ้าเต้าติงสาก็มีนั่นแหละ ในเมื่อพระพุทธเจ้าแล้วภิกขุทั้งหลายฉันเข้าแล้วก็สั่งแล้วก็มีใจจมชื่นยินดีมากนักก็หายังข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนไปไหวพระพุทธเจ้ากล่าวว่าภันเตภะคะวากะเนสัพพัญโญพระพุทธเจ้าส่วนว่าการฮือตานก็มีผลาอานิสงส์มากนักหนาแต่แลอันว่าลูกแห่งผู้ข้าตายไปนั่นแล้ว ก็อาจไปเป็นประโยชน์นะแก่ผู้ตายไปแล้วและผู้ยังอยู่เป็นอันมากนักบ่ขาดบ่ตนก็มีนั่นแหละพามนาวัตโตนิทิตังกิยาอันเตสนา ยังอานิสงส์ตัณหาคนตายก็บังคมสมเร็จเสด็จ ปากาปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาเอวังหนตุสัพปติสามีอิทังโว วันนี้ไม่มีมรสนาตนดอของพลโทอุทัยชัยชนะพร้อมโดยครอบครัวและพี่น้องลูกหลานได้ตัวตองแบ่งน้อมมายังขีนี้จากกิศนาบุญกุศลมนตานจะตานไปถึงผู้ได้มรณกรรมไปสู่ปรโลกไปนาและมีนามมาก่อนเจวตนต่อของแม่ตาวันแม่นบาดวงจิตดวงวิญญาณ ของแม่ตานาวันได้วางอารมณ์อะไรอยู่ณที่ใดที่หนึ่งที่ไกลที่ไกลได้ปตาอนุโมทนาสมบูรณ์กุศลได้ลูกหลานได้กระทำในวันนี้ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าดินตนจำบุญตนจำบาปตนจำนำหยาดไม้ตานนำอาข้าวสารมอนตานไปเจงเกดวงจิตดวงญาณของแม่ตานาวันเมื่อได้ปตาอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลในครั้งนี้นั้นจงจักมีอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆเมสุปฏิติตาที่คาลตังหิตายาสตานาโสปกาปฏิโสยติธัมโมจะอายังนิตสิโตเปตนาภูชาจากตาหุลาลาปรัญจภิกขุนามนุปตินังตุเมหิบุญญังปสุตังอนาปกันติสปีติโย วิวาจันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวตนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโรธัมมาวัฏันเตยุวันโนสุขังปะรัง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปโยตังโลปาลามนังวา อัญเยปิอาติปติจะสมุปปนนาอารปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโต อาริกังวาสุขุมัง วาปเนตังวายังทุเลวาสันติเกวาตเทกันชังอภิสัญโยอิตวาอภิสังกิปิตวาอายังโวจาติรูปะ โทขอิเตนะอสังขอิตังสัมปโยโคเวปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโย ปโยนตังอสังขอิตังชาปัญญันติโยคันตปัญญาติอายตนะปัญญาติตาตุปัญญาติสานังปุงคลปัญญาติกิวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหาร ตายปฏิปันโน ปุงคโลอุปลัมปติสาจิกันตปรมาเทนาติอามันตายโยสาจิการโทปรมันโตตโต อุปลัมปติสันจิการตปรมาเทนาตินเหวังวันตามเปอาชานาอินิกังอันจิปุง กันตปรมาเทนาติมิชัง เยเกจิกุศลธรรมาสัมเปเตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาสัมเปเตธัมมา เยเกจิกุศลธรรมาสัมเปเตกุศลมูเลนะเอกมูลาอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิงกตปัจจโย กปัจจโย
ครับขอเรียนเชิญครับ พันโทวรุษวีรรัตน์อนันต์ ร้อยตรี ณรงค์เดช อมรฝ่ายมงคลครับ รูปที่หนึ่งครับ ท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญ คุณทวี นาคบันทิพย์ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านจอมกิติครับ
อุปาจิตวานิโรจันติเตสังวุปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปันทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังวุปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปันทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังวุปัสสโมสุโข ตังโดมังคิปะเมวะสมิจตุสเปง ปุเรนตุสังกปาจันโตปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันจันโตสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตารโยสุขิติคายโยโกภวะอาภิวาทนาสิริสนิจังวุตตปเปตนังทักขินังทัจจปุเตกตามนุสสรณะอิรุนังวะโสโกวายาวัญญัง นาตังเปตนามัทยาเอวังติตันติยาตโยอายัญจะโกตขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาธิกาลตาหิตายาสตนาโสโอปกปติโสน จะอายังนิตาสิโตเปตนาพุทธจักตาอุลาลาภรัญจปิโกนมังคลังลักขตุ สัพพพุทธานุภาเวนัสตตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตตาโสติภวันตุเตภวันตุเต
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีฆาโหนตุ
อนีฆาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
รักษาตน
จงมีความสุขรักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ยังกินจิกุศลังกัมมัง
ยังกินจิกุศลังกัมมัง
กรรมใดที่เป็นกุศล
กรรมใดที่เป็นกุศลอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่
ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่
ขอได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ขอได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้รับส่วนกุศลผลบุญ
ได้รับส่วนกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าอุทิศถึงนี้ด้วยเถิด
ที่ข้าพเจ้าอุทิศถึงนี้ด้วยเถิด
สังเวนาสันตุกายกัมมัง
วาจีกัม
มังมโนกัมมังสันติจาสันติจาอาติตาโตสังอนาคตโตสังปัญจุ
ปันนะ
โตสังพุทธารัตนังธัมมารัตนังสังฆารัตนังสัพพังโตสังฆมันตุโน
สุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ กับพิธีทางศาสนาในค่ำคืนนี้ขอสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันพฤหัสบดีจะเป็นวันที่ฌาปนกิจครับ นำเรียนท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบ ครับท่านใดปฏิธุระก็ขอเรียนเชิญเลยครับ
ไปยัง
ไม่เอาก็
เอาไปทำ